ไม่มีเย็นนะคะ การเมืองบ้านเราเนี่ยเดินหน้าตลอดเวลา เพราะว่าต่อให้จะเหลือเวลาอีก 8-9 เดือนที่จะเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยแต่เอาจริงๆมันไม่ได้เยอะนะถ้าจะปูทางเพื่อเป็นผู้ชนะในครั้งหน้าเนาะ
ครับที่มานำมาฝากกันเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามีรายงานล่าสุดมา
เรื่อง
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
เข้าไปตรวจและว่ารถ หรู S500 อะไรพวกนี้นะ
อุ้ยคันหนึ่งเนี่ย 7-8 ล้านนะ
ของกองทัพเนี่ยตกลงมีกี่คันใช้ในภารกิจอะไรรับส่ง VIP จริงหรือไม่หรือเอาไปใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของตัวเองที่อ้างว่าเป็นรถควบคุมสั่งการเนี่ย
30 กว่าคันเนี่ย ดีจริงไหม
สตง.จะเจออะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
TPI Poline Power จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขอเสนอขายหุ้นกู้อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.1% ต่อปีระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2565 อันดับเครดิตของหุ้นกู้และองค์กรที่ระดับ Triple B บวกแนวโน้มอันดับเครดิต Stable โดยมีอันดับเครดิตเฉพาะองค์กรบริษัทอยู่ที่ระดับ A โดยบริษัท Tris Rating จำกัดจองซื้อหุ้นกู้ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอคำเตือนการลงทุนในหุ้นกู้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงและก่อนการตัดสินใจจองซื้อหุ้นกู้ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ควรทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้เงื่อนไขผลตอบแทนจองซื้อหุ้นกู้และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ
น้อมอธิษฐานจิตด้วย ภักดี ขอพระบารมี เกริกล่า จตุรพิธพรศรี สิริสวัสดิ์ดลทะอยู่คู่ฟ้า ปกเกล้าปวงสยาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บมจ.ธนาคารกสิกรไทย
น้อมเกล้ากราบราชันขวัญแผ่นดิน ปกธรณินจรัสแจ้งดังแสงสูร พระกรุณาแผ่กว้างไกลชาติไพบูลย์ นบเทิดทูนถวายชัยพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานการยาสูบแห่งประเทศไทย
ร้อยมาลัย ใจราชรองบาทฟ้า ครบ 70 พรรษา สง่าศรี เทิดทรงยศ ทศมินทรา ทรงบารมี ด้วยภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานกลุ่ม SCBX
ป่างดงามเพราะเราร่วมมือร่วมใจ รักษาดูแลเอาไว้